OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ ผมเก่งไกรวิทย์ครับ วันนี้รายการ OTOPขายดีSME ขายรวยก็ยังคงเปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทนะครับ รับชมได้ทางช่องสยามธุรกิจแชนแนลนะครับ เก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับ เชิญครับคุณกิ๊กซี่เปิดรายการเรามีข้อคิดอ่ามา
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดกันนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ที่สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันสักสองข้อนะคะ กับ เจ็ดความเชื่อของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ
อืม ครับ
ข้อแรกอะไรที่เกิดขึ้นแม้ไม่สมหวัง แต่มีสิ่งดีตามมาเสมอ ข้อที่สอง ผิดเป็นครูค่ะ ไม่มีล้มเหลว มีแต่เรียนรู้ทุกคราวที่ผิดพลาดค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเวลาเราผิดพลาดให้คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และนำมาพัฒนาความคิดพัฒนาธุรกิจของเราต่อไปอย่าไปยอมแพ้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอาละครับ เชิญท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมสมโภชชินากานนท์นะครับจากร้าน Wasabi Shop นะครับอยู่ที่อาคารศรีวรจักรนะครับชั้นสองห้อง เอส ยี่สิบห้าครับผม
ครับ Wasabi Shop นะฮะเคยมารายการของเราแล้วนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ วันนี้ก็มาพร้อมกับธุรกิจที่ใหม่เอี่ยมอ่องของเขา
ครับผม
จุดเด่นของธุรกิจคุณคือ
ครับวันนี้ของเราก็คือเป็นน้ำหอมนะครับในรถยนต์
ครับ
นะครับน้ำหอมในรถยนต์ก็มีค่อนข้างจะหลายแบบเลยทีเดียวตอบโจทย์ทุกกลุ่มทุกกลุ่มผู้บริโภคเลยทีเดียวครับผม
อ่า ความพิเศษนิดนึงก่อน
ครับผมความพิเศษของมันนะครับก็คือเป็นน้ำหอมที่เราอาจจะไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลย
อื
นะครับผมอาจจะไม่มีขายในท้องตลาดเลยด้วยซ้ำ
ม ครับ
นะครับผม
สร้างความรู้สึกใหม่ สร้างรสนิยมใหม่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ให้กับการใช้ชีวิตในรถยนต์นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อน ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินผู้คุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์ฟบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์ฟบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Leather กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับ ติดต่อโฆษณาออกรายการได้เลยที่เบอร์โทรนี้ เชิญครับคุณโอ ว่าไปเลยน้ำหอมจากบังการีย
บังแกเรียนะครับผมก็วันนี้ก็รู้สึก
ครับ
ดีใจมากนะครับที่ได้มาแนะนำสินค้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นสินค้าที่แปลกใหม่นะครับผมแต่จริงๆแล้วน้ำหอมอาจจะไม่ได้แปลกใหม่ซะทีเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแต่ว่า
ครับ
ผมว่าเรื่องกลิ่นนะครับแล้วก็เรื่องของ texture ต่างๆนะครับผมว่าในตลาดท้องตลาดยังไม่มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจลนะครับอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับหรือหรือว่าอาจจะเป็นแบบ
ครับ
paper นะครับเป็นกระดาษนะครับสามารถไว้แขวนนะครับไว้ตรงกระจกมองหลัง
ครับ
นะครับในรถได้นะครับผมอย่างนี้ก็อยู่ได้นานประมาณนะครับหนึ่งเดือนนะครับผมก็กลิ่นหอมนะครับ
อืม จุดเด่นเนี่ยน่าจะอยู่ที่เรื่องของกลิ่น ทำไมถึงไปเจอสินค้านี้แล้วก็นำเข้ามา
ครับผม ครับพอดีว่าเราไปเจอเจ้าของนะครับผมก็คือยี่ห้อนะครับ
อืม
เอริออนนะครับผมเจ้าของนะครับของท่านนี้ก็เราก็ได้คุยแล้วเขาก็บอกว่าเออน้ำหอมในประเทศไทยเขาบอกว่าเหมือนยังยังมีน้อยนะครับมีตัวเลือกให้น้อยสำหรับผู้บริโภคแล้วเราก็พอดีว่าทางวาซาบิช็อปก็ทำสินค้าเกี่ยวกับพวกตกแต่งรถยนต์อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ยกตัวอย่างกลิ่นนิดนึงครับ
ครับผม
ตรงหน้านี้เลย
อ่าอันข้างหน้านะครับง่ายๆก็เป็นกลิ่นนะครับ bubble gum นะครับกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งเลย
สนุกขับรถไปแล้วสนุกนะฮะเจาะกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าคนที่แบบ
นะครับ ใช่ครับผม ครับ บางทีเด็กๆนะฮะชอบ
อ่าต้องการความแปลกใหม่
ใช่ครับผม
กลิ่นต่อไป
ครับกลิ่นต่อไปนะครับผมเอาเป็นกลิ่นกลิ่นส้มก็ได้ครับผมกลิ่นส้มก็มันอาจจะไม่ได้เหมือนกลิ่นส้มที่เรารู้จักกันนะครับผมเหมือนอยากจะให้ทีวีมีกลิ่นจังเลยเนี่ยก็ได้ก็ได้ได้กลิ่นนะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้
ครับ ครับ ครับอ่ะ
test ให้ให้ให้คุณเก่งดูแล้วว่ากลิ่นเลมอนเป็นยังไง
ครับ คือกลิ่นจะหอมแล้วก็เป็น
ครับ
เป็นหอมรสชาติใหม่นะ
ใช่ครับผม
กลิ่นใหม่ๆนะฮะทำให้เราสดชื่นนะครับ
ครับ
กลิ่นต่อไปครับ
ครับผมก็จะมีกลิ่นวานิลานะครับผมกลิ่นวานิลาอันนี้ก็
อ่า อารมณ์เหมือนขับรถไปแล้วก็มีคนทานขนมอยู่ข้างๆนะครับ
ใช่แล้วครับผม <laughs> ครับกลิ่นต่อไปก็เป็น
อ่ะ กลิ่นต่อไป
fruit cocktail นะครับผมนะครับจริงๆแล้วมันมีกลิ่นเยอะมากเลยคงพูดสักหนึ่งชั่วโมงคงไม่จบนะครับผม
ครับ นะ สรุปง่ายๆคือ สองร้อย กลิ่นที่นำเข้าจากบัลแกเรียนะครับภายใต้การจำหน่ายของวาซาบิช็อปเนี่ยนะครับเป็นกลิ่นรูปแบบใหม่เพื่อให้คุณนั้นมีสีสันในชีวิตในรถยนต์มากขึ้นตอนนี้เปิดรับตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับผมก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะครับเอ่อเพียงแค่นะครับส่งชื่อนะครับที่อยู่ของท่านนะครับมาทาง
ยังไงครับ
Facebook
ครับ
นะครับผมเราจะส่งตัวอย่างนะครับหนึ่งชุดไปให้นะครับผมแล้วก็จะเอาแคตตาล็อกนะครับแล้วก็จะมี shelf นะครับทางด้านนี้นะครับ shelf shelf น้ำหอมนะครับต่างๆ
อ่ะ ครับ
ก็เราจะส่งตัวอย่างไปให้นะครับผมก็ง่ายๆแค่นั้นเองเราส่งฟรีเลยครับผม
หมายความว่า ส่งฟรีทันทีที่คุณ
ส่งฟรี ใช่ครับผม
เปิดใจแล้วก็มีความประสงค์อยากจะเป็นตัวแทน
ใช่ครับผม
คุณก็จะได้รับเชลฟ์แบบนี้
ครับผม
คือการเป็นตัวแทนจำหน่ายแปลว่ายังไม่ต้องลงทุนก่อน
ไม่ต้องลงทุนเลยครับศูนย์บาทครับผม
นะครับ ศูนย์บาทเลยคุณอาจจะมีหน้าร้านหรือมีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วเป็นร้านที่ตกแต่งรถยนต์
ศูนย์บาทเลยครับเราให้ไปฟรีๆครับ
หรือว่าเป็น เป็นศูนย์
ครับหรือเป็นคาร์แคร์ก็ได้เป็นศูนย์ประดับรถยนต์นะซ่อมรถอะไรที่อย่างเงี้ยครับ
จำหน่ายอ่ะ อ่า ได้หมด นะครับ
เราเอาไป shelf ไปวางให้ท่านเลยฟรีๆ
โอเคอันนี้แปลกใหม่
ครับผม
เชิญคุณกิฟซี่ต่อยอดธุรกิจครับ เชิญครับ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire Present Wasabi Shops, the center of car accessories such as Car Perfume Arion from Bulgaria. If you want great quality products with affordable price, kindly contact Wasabi Shops by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับ ชื่อยี่ห้ออะไรครับ
Arion ครับผม
อืม
Arion ครับผม
ออกเสียงว่า เอริออน
Arion ครับ
นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อก็ไปที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็มาที่เว็บไซต์นะครับผมดับเบิลยู
นะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท wasabishops ดอท คอมนะครับผมแล้วก็หรือว่า
อ่ะตัดไปดูที่หน้าเว็บไซต์นิดนึงนะฮะ
มาทาง Facebook ก็ได้นะครับผมแล้วก็มาทางออฟไลน์ก็คือหน้าร้านที่อาคารศรีวรจักรนะครับชั้นสองนะครับผมห้องห้องยี่สิบห้าครับผม
ครับ โอเค ครับ น่าสนใจทั้งเป็นผู้ที่ซื้อไปใช้และเป็นตัวแทนจำหน่ายพนำความรู้จักนะครับ วันนี้ชีวิตในรถยนต์ของท่าน เวลารถติดก็จะไม่หงุดหงิดต่อไป เพราะว่าคุณมีน้ำหอมกลิ่นแปลกใหม่ในการนะในการที่จะอำนวยความสุขให้กับท่านในรถยนต์นะครับขอบพระคุณมากครับคุณสมโพธ
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับ
ชินะกานนท์ที่นำน้ำหอมในรถยนต์จากประเทศบัลแกเรียมาทำความรู้จักกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สินค้าของคุณนะครับ แล้วก็การเปิดรับตัวแทนจำหน่ายของคุณประสบความสำเร็จขายดีและขายรวยนะครับ
รวย